สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Gta San ในตอนที่ สี่สิบ ก่อนจะรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ มา ผมจะไปเข้าไปทำภารกิจของวูซี โอเค อยู่ขวามือนี่ฮะ รูปเงินดอลลาร์ ห้องอีกฝั่งหนึ่งฮะ ไปกันเร็ว let's go มาโอเคทำไมมันมืดจังอะเฮ้ย บูซีเห็นฉันไหม
Woozie?
บูซีเหรอ
Oh, Carl.
เออใช่ CJ ฉันเอง
At least turn the lights on.
ทำไมนาย ไม่เปิดไฟล่ะ
Oh, I thought I had.
เออ ฉันว่าห้องนี้มันมีหน้าต่างนะ
Yeah,
เย่
it's perfect right here.
เป็นการห้องประชุมที่วางแผนที่ดีเลย
Anyone else coming?
นายพร้อมหรือยังอะ
Nah.
ยังอะ
Couldn't we have done this in my office?
เราจะไป ถล่ม
You gotta have a secret place to plan shit like this.
คาสิ โน เซบู รี่
That's just how it's done.
เซโนล่าของคู่แข่งได้ ไง
Okay, okay. I see where you're coming from.
โอเค
So, what do we do?
แล้วไทยจะทำไงอะ
I guess we gotta make a plan.
จะต้องหาแบบแปลน
Speaking of plans,
แบบแปลนเหรอ
do you have the layout to Caligula's casino?
ของคาสิ โนคากิบุระเหรอ
Shit.
ใช่
Nah.
โอเค นั่น แหละ
Guess I gotta go get one.
เดี๋ยวฉันจะไปหาให้เอง
Meeting adjourned? Meeting adjourned.
ฉันทำได้อยู่แล้วนะ โอเค ไปหาแปลนแผงอาคารของคาสิโนคาบิบุระครับ คาสิโนคู่แข่งนั่นเอง เพื่อจะหาข้อมูลไปถล่มวางระเบิดถูกครับ มา เอารถจี๊ปไปเลย
Okay.
แลนด์โรเวอร์
Get any worse for me.
สุดยอดสวยงามตามท้องเรื่อง
Think not.
เป็นลมนะฮะ ผมชอบรถเมืองนี้มากครับ รถสวยเกือบทุกคันอุ้ยดูสิลายแถบซิ่งซะด้วย ไปไปหาแบบแปลนกัน มองภาพมุมกว้างฮะ รับชมบรรยากาศต่างๆ ภายในเมืองนี่นี่นี่ครับ นายต้องไปหากล้อง ผมต้องมาหากล้องถ่ายรูปก่อนฮะ เพื่อจะไปถ่ายแบบแปลน นี่ไง ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ รู้จัก โอ้ยเหี้ยเหี้ย อื
We'll see what the cops have to say.
ม คนไหนมีกล้อง คนไหนล่ะ คนไหนล่ะ อุ๊ย เจอแล้วคนมีกล้องสาดกระสุนไปเลย ขอโทษทีนะ เพื่อภารกิจของฉัน เปลี่ยนรถแวนไหมฮะ ติดดาวไม่เท่าไหร่ครับ โอ้โห อย่ามาเบียดฉันสิเวรเลย สองดาวเลยยิดเข้ตำรวจจะมาแล้ว ต้องรีบไปเข้าภารกิจแล้ว นี่มีสปริงอยู่นะมา และพีระมิด ยิดเข้สวัสดีคุณตำรวจ ขับรถอะไรตามผมมาเลย ดิฟดิฟ
My whip, fool!
เลี้ยวขวาไป ไปหาแบบแปลนของอาคารเนี่ยฮะ คาสิโนคาลิบูล่าครับนี่ อะไรเนี่ย สำนักงานแผนผังจากการเมือง โอ้โหยิงยิง มา ไปฮะ ถือกล้องมาด้วยครับ
Can I help you, sir?
มาใครครับคุณผู้ชาย
I'd like to see the architectural plans for the Caligula's Casino, please.
ฉันมา เยี่ยม มาดู
Okay, sir, are you aware that the reproduction of such plans is prohibited?
เป็น พิมพ์เขียวของคาสิ โนคาบิวล่า อยู่ชั้นไหนอะอยู่
Yeah, I'm only after some reference.
ชั้นบนเหรอ
You'll find the plans on the top floor.
ขึ้นไปด้านบนเถอะเดี๋ยวคุณจะเจอเอง ได้สิ บนไหนวะ ว่าไงคุณตำคุณยามขึ้นไปทางนี้ ถ่ายรูปแบบแปลนนะครับ เพื่อจะได้ ถล่มง่ายๆดูโครงสร้างคาสิโนมัน ทางนี้หรือเปล่า ชั้นบน ทางนี้ไม่ใช่ ไปฮะ นี่ในชั้นนี้แหละเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว นี่ไงเราต้องถ่ายรูปนี้ พกกล้องเข้าไปไม่ได้ด้วย เราต้องไปทำให้ผู้คนแตกตื่นก่อน ในชั้นนี้แหละ สวัสดี ผมแค่ผู้เยี่ยมชมอ่ะ นี่ตรงนี้นี่เอง นะ ทำอะไร มีระเบิดไหม อ๋อทำให้คอมแอร์เสีย ใช้เลื่อยยนต์แล้วกัน เด็ดเสียงจะได้ไม่ดังอืม เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วขอให้ทุกคน อพยพไปออกจากตึกโดยทันที ทางแค่นี้ก็ทางทางก็สะดวกแล้วฮะ ไปขึ้นชั้นบนไปถ่ายแบบแปลนกันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้พระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้น
Learn to walk straight.
รีบหนีไปกันเร็ว โหรู้ว่าไฟไหม้ยังเดินเอื่อยกันอยู่เลยนี่ไงแบบแปลน อยู่ตรงนี้ นี่ไง เจอแล้วถ่ายมันซะ โอเค รีบไป ซึ่งว่าทางลงอาจจะไม่ง่ายแน่มีคนแจ้งตำรวจครับ
Where are those damn firemen?
ฉันเห็นใครชายคนหนึ่งใส่เสื้อกล้ามและเกงยีน บุกเข้ามาในอาคารนี้ โอ้ยเปิดแล้วก่อนเหรอ
Now!
เปิดก่อนได้เปรียบเหรอเปิดก่อนได้ปูดดิ มาอุ้ยมาทั้งสอนอเลยมั้ง โอ้โหเล่นอาวุธหนักมาเลยเจ๊ดีนะผมอัพเลือดมาแล้ว อุ้ยเกราะหมดอุ้ยเหี้ย เหลือครึ่งหลอดโอ้ยเหมือนกับ มาไม่ไหม้เลยว่ะ จะรอดไหม โอ้ยโอ้ยอืม อุ้ย อะไรวะเนี่ยแมชชีนสเกล เกือบจะได้ปืนสองมือแล้วเย็ดเคอุ้ยอีนี่ตัวนึงอืม เชียละ เหลือเลือดหน่อยๆเดียวมีหัวใจไหม อืมอุ้ยหมด โอ้ยเกือบไปแล้ว
Huh?
ไปเร็ว เก็บให้หมดแล้วก็วิ่งไป
With a maniac.
โอเควิ่งไปสามดาวแล้วเย็ดเค ออกจากที่นี่กันเถอะ อุ้ยอย่าตายโอ้ เรียบร้อยฮะ โอเคขออนุญาตตัดเลยแล้วกันฮะ โอเคครับผมตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันฮะ ตรงที่ ไอ้ถ่ายรูปแล้ว แบบแปลน พระเจ้าช่วย ดูสุดทางสมุง ต้องกด รูปปืนไว้รอแล้ว มันดักรอผมอยู่ทุกชั้น ยิงให้หมดเคลียร์กระสุนฮะนะ ไม่เอาแบบแชมเบอร์ อยู่ขวามือก็มี มีไหมชั้นนี้ไม่มีว่ะ มาเยอะมาก หมอบแล้วก็ยิงเฮีย อุ๊ยมันไม่รู้ตัวเฮ้ย บั๊กเหรอ บั๊กเหรอ ตุนบดีบั๊กตักบุญบูนเออยิง เปิดประตูไหม ไม่ใช่ เอาอันนี้ดีกว่า อืม เอ็ม สิบหก พร้อมเคลียร์ เคลียร์ มาตัวนึง สอยเลื่อยล่วง หมอบไปแล้วก็ เก็บทุกคนสามดาวแล้ว เฮ้ย พนักงานไม่เกี่ยวสิเว้ยเนย เดี๋ยวเดี๋ยวถืออันนี้ไปลูซี่ไปก็วิ่งรีบวิ่งขึ้นรถเลย ตำรวจกำลังมาดักรอเราแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมเดี้ยงตรงนี้ฮะ ไปเร็วอุ้ยสี่ดาวแล้วรถถังจะมาแล้วยึดเข้ ไปกันเร็ว ต้องรีบไป เอาแบบแปลนไปให้ลูซี่เพื่อนรักของเรา โอเคใกล้ๆนี้เองฮู้ฮู้ง่ายๆขี้ๆไม่มีอะไรมากหรอก เข้าข้างคาสิโนเลย โอเค เฮ้ยเอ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 ้ยเกือบไปแล้ว นี่ ดาวจงหายไปซะ ฮู้ฮู้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วฮะ
Get this film developed for Woozie.
ขอบใจ มากวูซี
You got it, C J.
ฝากความเข้าใจมา
Good work.
นายทำได้เยี่ยมมาก CJ โอเคสุดยอดครับผ่านแล้วครับโอเคครับในตอนที่ สี่สิบ นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ